ได้ปืนแล้ว
โชโอ้ โอ้ครับโอ้โอ้ ผมก็ลืมชื่อลุงเลยเนี่ย ก็ว่าอยู่ <laughs> เพิ่งตื่นแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ได้ครับได้
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
ตายหนึ่งแล้ว ยังพันยาอยู่ลุง
กิล cooldown อยู่
ช่วยช่วยช่วยกันทำมาหากินอย่านอนนานรีบตื่น <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับเกมที่สองนะครับ
ไปตรงนั้น
ช่วงนี้ฟุกบ่อยครับ บูย่ามา3เกมติดนะครับเกมนี้มากับลูกแคน2คนนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นครับว่าจะได้บูย่าหรือเปล่า
ตรูแล้ว
เอาขึ้นลง
Double kill. ช่วยด้วย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ขอบคุณนะ ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแอร์พีสวัสดีครับ ขอตั้งใจแป๊บหนึ่งนะครับไม่ค่อยได้อ่านเม็ดเลย
ไปที่คลังแสง
แสดงว่ามีตัวละคิวลุงแน่เลย LT ตะบอลสวัสดีครับตะบอลสวัสดีครับ
เราขึ้นเบอร์สาม
ไม่ได้เล่นด้วยเลยครับเดี๋ยวว่างๆมีโอกาสได้สุ่มเจอกันอีกครับตะบอล
ไปตรงนั้น
เกมนี้ขออนุญาตมาเล่นกับลูกแคนก่อนครับ ข้างบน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  ข้างบนข้างบนแสดงว่าลงใหม่ ลงใหม่ขึ้นไปชั้นบนแน่เลย ลุงอ้อมอยู่นะ ดาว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 บนดาว ถ้าไม่มีเข็มชุบตัวเองก็น่าจะดาว จะเล่นกับผมไหมครับลุงหนวดอ๋อเกมนี้ขอเล่นกับลูกแคนก่อนครับ ลุงสุ่มทีมเล่นนะครับส่วนใหญ่จะสุ่มทีมเล่น มีประเด็นมีประเด็นเยอะเลยเยอะเลย เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
เจ็บมากเจ็บมาก เอาเลย
ตาลายตาลายผมตาลาย
เดี๋ยวลุงมาดึงเพื่อนกัน โหอะไรเนี่ยอึดจังเลย
กิวคูดาวอยู่
อ้อมหลังได้เลยเนี่ย
เท้าขึ้นแล้วลง ก็ดาว
กินข้าวก่อนเด้อขอบคุณครับลุงเมตาบอลสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ มีโอกาสมาเจอกันได้ครับ มีโชคดีนะทีมลุงตึง เกือบไม่รอดเหมือนกันเกือบไม่รอด มาสวย สวยพี่สวย
Quadra kill.
ชุบเพื่อนได้ไหม
ไปตรงนั้น
เป็นไปตามแผนนะครับ อยู่คนเดียวไม่ปลอดภัยเดี๋ยวขอร่วมทีมกันแล้วกัน เล่นชิลจัดเลยเรา
กิล cooldown
Dominating.
Unstoppable!
ลุงน่าจะเจอดักกันเลย อยู่แถวเต็นท์น่ะ เอามาอีกแล้ว ขยันลงศพเกิน อยู่หน้าลุงไง หลายตัวนะหลายตัวนะ สวยพี่สวย
อีกตัวหนึ่งลง ไปไหน
ตรงไหนต้องมองไป สวยแล้ว แลกไปเลย สวยดาวเหมือนกัน ยืนแลกไปเลยครับได้เปรียบ ใจเย็นนะ
Killing spree!
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปกติเรามันตึงเกินต้านอยู่แล้ว เอาดีไม่ดีนี่เกมนี้ผู้ย่าอีกเกมหนึ่งนี่4 เกมติดเลยนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ ซัดเลยลุงไปแล้ว เอ้าโอ้โหบนหลังคาหลังนู้นอีก สวยพี่สวย จบเลยจบเลยแต่ก็ได้บูย่าครับอีกซับอีก6ตัวเอง3 3 3 3ไม่ถือลุง
เพื่อนสองตัว
ตัวเดียวมันดึงกันอยู่มันดึงกันอยู่มันดึงกันอยู่
ขอของหน่อย
มันดึงกันอยู่ ไม่มีไอ้บอยบอหมดก็ได้ เอาสวย ดาวตัวหนึ่งแล้วดาวตัวหนึ่งแล้ว ตัวเดียวบูย่าแล้วตัวเดียวบูย่าแล้วอยู่ไหนเนาะตัวเดียวเลยเนาะ เอาบนบ้านบนบ้านหลังคาบนหลังคา
วิ่งไปแจกคิวจบนะ สวย เฮ้ยซัดเรียบเหมาว่ะ
อืม
ซัดเรียบเหมาเถอะ
โอ้ยได้คิวน้อยเลย